ครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีคนดูที่อยู่ในไลฟ์และก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับผมใครชอบกิจกรรมสุ่มนะครับผมอยากรู้นะครับผมว่าสุ่มหมดเท่าไหร่นะครับผมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมหมัดใหม่มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะครับผมว่าหมดกันกี่เพชรนะครับผมตอนนี้มีทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เพชรครับผมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าขอเพลงเดือดๆหน่อย music มา สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ เพชรครับผมเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่เพชรฮะ มาเป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่ด้วยใช่ไหมเอ่ย นะฮะ เป็นกิจกรรมรูปแบบใหม่ด้วยใช่ไหมเอ่ยปาเป้านะครับผมเราลองปาเป้าก่อนเลยเก้าครับ ไป เชิบโอ้โห อ๋อนะครับผมกิจกรรมนี้นะครับผมต้องได้ถึงห้าร้อยเหรียญนะครับผมถึงจะ ได้ชุดนะจ๊ะ แลกหมัดก็ได้ใช่ไหมเอ่ย อ่ามาลองปาก่อนแล้วกันอันนี้พี่ยังไม่มั่นใจนะฮะไป ครับ มันเรียกไอ้นี้มันแลกได้ไหมเนี่ย มันแลกได้ไหมครับ ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โหเกลือมาเค็มปัดเลยครับผมเพชรนะฮะสกากล่องนะครับผม มีอยู่ไม่น่าแลกได้นะครับ ไม่น่าแลกได้นะฮะไปกันต่อเลยครับผมห้าทีเจ็ดสิบเก้าเพชรนะ มันปาแลกมันปาแลกชุดได้นะครับผมแต่ไม่สามารถ แลกหมัดได้นะครับต้องสุ่มเอาคือต้องวัดดวงเอาล้วนๆเลยว่าเราจะปาแม่นหรือเปล่า โอ้โหเค็มปีฮะ เค็มปีครับได้กระเป๋ามาแล้วหนึ่งไป เฮ้บคิดตัน เฮ้บ เฮ้บ ต้องมีสูตรหรือเปล่า ต้องมีสูตรหรือเปล่าเราต้องอัญเชิญเทพมาอีกหรือเปล่า โอ้โห โอ้ยหมดเยอะแน่เลยครับกิจกรรมนี้ปาไปก่อนหนึ่งทีฮะ และต่อเลยเก้าทีครับผมเฮ้บ เฮ้บ มาเว้ย มาเว้ยทุกคนเว้ย มาเว้ยทุกคนเว้ยโอ้โหเข็มชิบหายเลยฮะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าแล้ว ปิดอนิเมะหนึ่งทีแล้วกดหนึ่งอันเฮ้บและไปอีกเก้าอีกห้าทีไม่ปิดอนิเมะ ว่าไง ว่าไง ว่าไงโอ้โหสีทองว่าไงอือหือ ตาเขแน่เลยเป้าขนาดนี้ป่าไม่โดน ปิดอนิเมะ แล้วห้าทีครับผมไม่มาและปิดอนิเมะหนึ่งทีฮะอือหื ไม่ได้ลุ้นเลยถ้าปิดอนิเมะนี่ไม่ได้ลุ้นเลยสำหรับใครที่แบบว่ามหาเศรษฐีบ่อน้ำมันดูไปนี่จัดเลยปิดอนิเมะรัวๆได้เลยฮะ วางไงครับผม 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 ไม่มาจริงๆยากจริงครับพี่ว่ากิจกรรมนี้มายากแน่นอนครับและกิจกรรมเพิ่งมาเมื่อกี้เลย หนึ่งที ไม่ออก หนึ่งทีอีกย้ำ ไม่ออก ย้ำอีกหนึ่งทีอีกไม่ออกแล้วไปห้าทีจังหวะเผลอเฮ้บหนึ่ง สอง สาม สี่ โหจะครบห้าร้อยแล้วครับยังไม่มาเลยฮะ อุ้ยออกยากครับ ออกยากจริงออกยากจริง ขอกินน้ำกันหนึ่งทีเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยง่ายเกินเฮ้ย ง่ายเกินนะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สี่พันสี่แปดสิบอุ้ยง่ายเกินอุ้ยง่ายเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย สี่พันสี่แปดสิบนะครับผม หมดไปเจ็ดร้อยสามสิบสี่เพชรครับ เฮ้ย ง่ายจัดครับ กิจกรรมนี้ง่ายจัด สูตรกินน้ำเออกำลังจะกินน้ำเลยกำลังคอแห้งเลย ง่ายเกินครับกิจกรรมนี้ง่ายเกินครับทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่า ชุดเท่ไหมนะครับผมหมัดเท่ไหมนะฮะ แบบหนึ่งนะฮะ มาดูอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหมัดนะครับ เรามาดูสิ่งที่เราได้มาดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม นะฮะหมัดหมัด ง่ายเกินไปหรือเปล่าโอ้โหต่อยเป็นไฟเป็นฟืนเป็นไฟ โคตรเท่ครับโคตรโก้โคล่ามัดครับแล้วได้ชุดมาด้วยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอลเลกชัน ไหนวะ โอ้โหง่ายจัดครับคนดูครับโอ้โหได้ชุดมาด้วยฮะ เปิดเลยรออะไรอือหือใส่ชุดเลยครับผม โอ้โห นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะสุ่มนะครับลองไปสุ่มดูนะครับผมแล้วหมดกี่เพชรนะครับผมคอมเมนต์มาเลยนะครับผมหมดกี่เพชรคอมเมนต์มาเลยนะครับอยากรู้ว่าคนดูหมดกันกี่เพชรครับผมแม่ได้ง่ายจริงครับผมขอบคุณทุกคนเลยครับผมที่อยู่จบคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกกดไลค์กดแชร์นะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามเลยนะครับผมรอเจอกันคลิปหน้าครับผม